อ่ะดูบทที่ 5 นะคะ ระบบสารสนเทศสนับสนุนการตัดสินใจ ระบบสารสนเทศสนับสนุนการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นระบบสารสนเทศที่ เป็นสารสนเทศที่รวบรวมข้อมูลให้กับผู้บริหาร แล้วก็ออกมาในรูปของสารสนเทศ หนูแยกสารสนเทศกับข้อมูลออกได้ใช่ไหม
ค่ะ
คือข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงใช่ไหมจำได้ไหมสารสนเทศก็คือสิ่งที่เอาข้อเท็จจริงมาประมวล
ใช่
ซึ่งสารสนเทศที่จะออกมาได้ดี คุณลักษณะของมันก็คือต้องเป็นไงคะ ครบถ้วนตรงตามความต้องการ ทันต่อเหตุการณ์ใช่ไหม แล้วก็อัปเดตมีอะไรอีก มีข้อมูลเพียงพอนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย สารสนเทศเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจก็คือจบที่ผู้บริหาร เพราะผู้บริหารจะเป็นคนตัดสินใจใช่ไหม ไม่ใช่สารสนเทศตัดสินใจใช่ปะโอเค ระบบสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจเนี่ย จะเป็นระบบสารสนเทศที่เอางานประจำวันอะ มารวมไว้ มารวบรวม ถูกระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจเนี่ยรวบรวม เช่น เราเอา HR มารวม เช่นอะไรคะ เอา ข้อมูลการสแกนลายนิ้วมือแต่ละวันใช่ไหมข้อมูลยอดขายแต่ละวันมาประมวลให้ผู้บริหารออกมาเป็นตัวสารสนเทศซึ่งสารสนเทศที่ว่า
นี่
ส่วนมากผู้บริหารก็จะไม่ดูในรูปของตัวเลขใช่ป่ะ ออกมาเป็นอะไรลูก รูปภาพกราฟแผนภูมิอะไรพวกนี้
รูปภาพแล้วก็แผ่นกราฟแผนภูมิ
ใช่ไหมนะคะ เพื่ออะไรคะ ง่าย
เพื่อง่ายต่อการดูใช่ค่ะ
ในการตีความอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค ระบบสารสนเทศสนับสนุนการตัดสินใจภาษาอังกฤษเรียกว่า Decision Support System ตัวย่อคือ DSS เนาะจำให้ได้นะ ก็คือ พอเราเรียนไปเรียนไปเนี่ย มันก็จะจำได้ไปเองแหละ DSS คืออะไร มันก็คือระบบสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร
สนใจ
ระบบสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหารตัวเต็มก็คือ Decision Support Support แปลว่าสนับสนุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
System แปลว่าระบบ Decision แปลว่าการตัดสินใจ Decision ตัว C ไม่ใช่ S เห็นไหมคะจะดูให้ดีนะคะคำศัพท์
ค่ะ
ทีนี้มาดู เขาบอกว่าการจัดการและการตัดสินใจเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันยังไง หนูจำ องค์ประกอบของการกระบวนการจัดการได้ไหมลูก
ก็
planning organizing อะไรเนี่ยจำได้ไหมที่เราเรียนตอน ปีหนึ่ง
อ๋อ
คุ้นไหม planning organizing staffing directing controlling เนี่ยในของ
ออแกไน จริงแล้ว
Henry Fayol เนี่ยเขาบอกว่ากระบวนการจัดการเนี่ยหลักในการจัดการมี 5 ประการด้วยกันก็คือมีอะไรคะ
การวางแผน
planning ใช่ไหม
ใช่ planning
organizing
organizing
Deciding Deciding นี่คืออะไรการตัดสินใจนั่นเองนะคะ
Coordinating และตัดสินใจ
แล้วก็มี controlling ซึ่ง deciding ก็คือ องค์ประกอบหนึ่งของ หน้าที่ของการจัดการ ดังนั้นมันมีความสัมพันธ์กันไหมลูกสัมพันธ์กันนะคะ
มีความสัมพันธ์กัน
แล้ว ตัวมินสเบิร์กนะคะ ได้กล่าวถึงบทบาทของการจัดการว่าเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่ผู้บริหารเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ภายในองค์กร โดยที่กิจกรรมอ่ะสามารถแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม
สาม
3 กลุ่มมีอะไรบ้าง บทบาทระหว่างบุคคลบทบาท
บทระหว่างบุคคล บทระหว่าง
ทาง
ส
สารสนเทศแล้วก็บทบาททางการ
ต่างสารสนเทศ บททางการตัดสินใจ
ตัดสินใจดังนั้น การตัดสินใจก็มีความสัมพันธ์กับ การจัดการอยู่ดีนะคะ
ปัญญา
ทีนี้มาดูกระบวนการในการตัดสินใจนะคะ ก็เพื่อให้การตัดสินใจของเราเนี่ยถูกต้องชัดมีอะไรเขาบอกว่าเพื่อให้การตัดสินใจของเราเนี่ยมีความถูกต้องรวดเร็วชัดเจนแล้วก็ปลอดภัย
เรื่องเอ เอ็น
ดังนั้นมันจำเป็นที่จะต้องใช้ กระบวนการที่ดีนะคะ ซึ่ง ในกระบวนการนั้นมันก็จะมีส่วนของ องค์ประกอบด้านสารสนเทศที่เอามาใช้ในการตัดสินใจด้วยนะคะ หนูดูหน้า 79 นะคะ อันนี้ขั้นตอนการตัดสินใจตามแบบจำลองนะคะ มีอยู่ 3 ประการ ก็คืออันแรกทำไงคะ ใช้ความคิดประกอบเหตุผลนะคะ
การใช้ความคิดประกอบเหตุผล
intelligence เคยได้ยินไหม ใช้ความคิดประกอบเหตุผลก็คือผู้บริหารจะต้อง รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กร
คุณ
หรือมีโอกาสหรือเปล่า จำ SWOT ได้ไหมลูก SWOT ก็คือจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคดังนั้นถ้าเราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
จุดอ่อนโอกาสอุปสรรค
เราจะต้องมีการวิเคราะห์ตนเองก่อนถูกไหม
ถูก
แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะคะ ที่เป็นปัญหา จากภายในและภายนอกต่างๆ มาประมวลผลวิเคราะห์ตรวจสอบนะคะ เพื่อทำอะไรคะ
เพื่อกำหนดรายละเอียดของปัญหา
กำหนดรายละเอียดของปัญหาว่ามันเป็น มันสามารถทำให้ปัญหาเป็นโอกาสได้ไหม
ได้
ได้ถูกป่ะ ต่อมาก็ไหมคะ ผู้บริหารก็ต้องมาวิเคราะห์
เพราะ
และพัฒนาแนวทางในการแก้ปัญหาใช่ไหมนะคะว่ามันมีแนวทางในการแก้ปัญหาอะไรบ้างนะคะ
อืม ใช่
ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าขั้นการออกแบบ
อ่า
เวลาเราสมมุติว่าหนูครูบอกว่า ครูมีปัญหาในการเดินทางที่ครูจะไป เชียงใหม่สมมติ ปัญหาของครูก็คือครูจะเดินทางด้วยวิธีไหนดีวิธีไหนมีข้อดีข้อเสียยังไง เนี่ยอยู่ในขั้นตอนนี้เราก็ต้องมาออกแบบว่า ถ้าเราจะไปเชียงใหม่เราจะไปด้วยวิธีอะไร
อ่า
รถไฟไหม รถยนต์ไหม
เครื่องบิน
เครื่องบินไหม แล้วถ้าเราไปรถยนต์ เราจะไปเส้นทางไหน
ได้
ใช่ไหมมันมีหลายเส้นทางที่จะไปให้ถึงเชียงใหม่ได้
ได้
ดังนั้นอันนี้คือการออกแบบหรือการวิเคราะห์แนวทางและพัฒนาแนวทางต่างๆ ที่เราจะเลือก แต่ถามว่าเราเลือกยังช่างนี้
อย่าง
ยังมีช้อย ตอนนี้มีกขคงใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่พอมาถึงขั้นที่3ทำอะไรลูก คัดเลือกไอ้กขคงเราเนี่ยที่เป็นไงคะ
ครับเลือก
ที่ดีที่สุดเหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดและมีความเป็นไปได้
ผิด
นะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนของการอะไรลูก ตัดสินใจ
การตัดสินใจ
นะขั้นตอนการตัดสินใจมันต้องมีช้อยใช่ไหมนะคะทีนี้นอกจากนั้นแล้วนะคะ
ใช่
แนวก็ยังมีแนวคิดเกี่ยวกับขั้นตอนการตัดสินใจ5ขั้นตอนนะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารนะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจเนี่ยมันต้องมีปัญหาก่อนไหมลูกเหมือนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเราจะต้องเป็นคนสังเกตแล้วก็ค้นหาปัญหาใช่ไหมเช่นการผู้บริหารอาจจะ
มี ใช่ ใช่
ถ้าองค์กรเรามีรูปแบบการบริหารจัดการที่ดีมีทิศทางแนวโน้มที่ดี การค้นหาปัญหาเนี่ยมันอาจจะยังอยู่ในช้อย อื่นก่อนแต่เราจะใช้วิธีการพัฒนาองค์กรของเราไปก่อนให้มัน
ช้อยอื่น
ในเมื่อมันมีโอกาสที่จะโตเราก็ทำให้มันโตก่อนจนกว่ามันจะเจออุปสรรคหรือมีพอหรือในเวลาที่เราพอมีเวลา
ใช่
มากพอที่จะสำรวจปัญหา
ใช่
เราต้องเลือกใช่ไหมว่าอันไหนควรทำก่อนอันไหนควรทำหลังใช่นะคะดังนั้น
ใช่ อันไหนควรทำทีหลัง
ถ้าในฐานะผู้บริหารเนี่ยการที่ไปค้นหาปัญหาเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้แต่ไม่มากแต่สิ่งที่ผู้บริหารจะต้องรู้ก็คือโอกาสหรือปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วมันถึงจะมาชนผู้บริหารถูกไหมนะคะมันต้องเกิดก่อนหลังจากนั้นผู้บริหารก็เป็นไงคะรวบรวมข้อมูล
ใช่ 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 มูล
หาสาเหตุของปัญหาใช่ไหม
หาสาเหตุ
การหาสาเหตุของปัญหาเนี่ยหนูรู้จักแผนภูมิก้างปลาไหม แผนภูมิก้างปลาที่เราเคยเรียนตอนองค์การและการจัดการที่หัวปลาเป็นปัญหาแล้วเราไปหาสาเหตุใช่ไหมมีก้างใหญ่ก้างเล็กจำได้ไหม
ใช่ หาสาเหตุสาเหตุ ใช่
นั่นแหละอันนี้อาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการ ค้นหาหรือว่าวิเคราะห์ปัญหาที่แท้จริงนะคะหลังจากนั้นผู้บริหารค่อยมาทำไมลูกมากำหนดทางเลือกในการตัดสินใจเหมือนเมื่อกี้นี้เลยไหมอยู่ในขั้นออกแบบใช่ป่ะนะคะแล้วก็ค่อยทำอะไรลูก
หา มากำหนดทางเลือก ใช่
ดำเนินการ
ดำเนินการ
นะคะตามสิ่งที่เราตัดสินใจนะคะเพราะหลังเราตัดสินใจแล้ว เราก็ดำเนินการตาม
อืม
แล้วก็ตรวจสอบใช่ไหมว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยมันถูกต้องไหมมีประสิทธิภาพไหมนะคะต้องปรับปรุงอะไรไหมใช่ป่ะนะคะเหมือน
ใช่ ถูกต้องไหม ตรง ใช่
PDCA ไหมลูกวางแผน
อืม
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขใช่ป่ะนะคะ
ตรวจสอบใช่
ต่อมานะคะอีกอันหนึ่งก็คือ ลองนะคะลองบอกว่าการตัดสินใจเนี่ยมันมี6ขั้นตอนจริงๆแล้วทั้งหมดก็คือการตัดสินใจแต่แล้วแต่นักวิชาการแต่ละคนว่า เขาจะใช้วิธีการไหน
อืม
ใช่ไหมนะคะคนนี้คิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนี้แต่ทั้งหมดคือการตัดสินใจ
ใจ
นะคะลองบอกว่ามี6ขั้นขั้นแรกคืออะไรคะ
การรับรู้ถึงโอกาสหรือปัญหาที่เกิดขึ้น
เหมือนคล้ายๆกันใช่ไหมนะคะหลังจากนั้นก็สำรวจขอบเขตและข้อจำกัดใช่ป่ะนะคะก็เหมือนกันคล้ายๆนะคะแล้วก็กำหนดทางเลือกใช่ไหม
กำหนด ในการตัดสินใจ
รวบรวมพอเรากำหนดทางเลือกเรายังไม่ได้เลือกนะหลังจากนั้นเราก็ไม่คะรวบรวมข้อมูลแล้วค่อยมา
ใช่ รวบรวม
วิเคราะห์หาทางเลือกที่เป็นไปได้แล้วก็เลือกทางเลือกที่เหมาะสมอันนี้ของรองนะคะ
เพราะว่า เป็นไปได้ เหมาะสม
สรุปก็คือ จากแนวคิด กระบวนการตัดสินใจของผู้บริหารหลายๆท่านเนี่ยนะคะสรุปได้ว่า ขั้นตอนของการตัดสินใจเนี่ยก็คือการรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ไหมพอเรารู้ปัญหาแล้วเราก็รวบรวมข้อมูลเอามาวิเคราะห์นะคะหาข้อจำกัดหรือว่า แนวทางการตัดสินใจว่าถ้าเราตัดสินใจแบบนี้ผลที่ตามมาคืออะไร แบบนี้ผลที่ตามมาคืออะไร แล้วเราค่อยทำไมลูก กำหนดทางเลือกที่สามารถเป็นไปได้นะคะทำการวิเคราะห์ทางเลือกนั้นๆนะคะ
กำหนดทางเลือกที่สามารถเป็นไปได้
และเลือกทางเลือกที่วิเคราะห์นั้นที่คิดว่ามัน ประสบความสำเร็จมากที่สุดใช่ไหมนะคะ
ประสบความสำเร็จ
หลังจากนั้นทำอะไร ดำเนินการใช่ไหมสุดท้ายต้อง
ดำเนินการ
ติดตามใช่ไหมว่าไอ้สิ่งที่เราตัดสินใจไปมันมีข้อดีข้อเสียยังไง
ติดตาม
ผลที่ตามมาเป็นยังไง ประสบความสำเร็จตามตัวชี้วัดของเราหรือเปล่านะคะ อ่ะทีนี้มาดูประเภทของการตัดสินใจซีมอนนะคะ ได้บอกว่าประเภทของการตัดสินใจมีกี่วิธี มีกี่ประเภท2 ประเภท
สอง สอง
ก็คือตัดสินใจแบบ
แบบคาดหวังได้
คาดหวังได้กับตัดสินใจแบบไม่สามารถคาดหวังได้ใช่ไหมนะคะบางทีด้วย
ไม่สามารถคาดหวังได้
เวลาสถานการณ์อะไรบางทีเราก็ไม่สามารถคาดหวังสิ่งที่เราตัดสินใจได้ใช่ป่ะนะคะ
หวังได้
ในขณะที่นักวิชาการท่านอื่นนะคะจำแนกประเภทของการตัดสินใจไว้3ประเภท ประเภทก็คือตัดสินใจภายใต้ความแน่นอน
เออ แน่นอน
2ตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยงแล้วก็ตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน
ความเสี่ยง ความไม่แน่นอน
ก็เหมือนกันเพียงแค่อันนู้นคือชัวร์ไม่ชัวร์
ตัวอันนี้ไม่ชัวร์
แต่อันนี้มีทั้งชัวร์และไม่ชัวร์แล้วก็มีแบบ ไม่แน่ใจ
ไม่
นะคะ เอ้ยไม่ใช่เสี่ยงมีเสี่ยงเพิ่มใช่ไหมนะคะ
เสี่ยง
ต่อมานะคะผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะเขาก็ได้สรุปนะคะประเภทของการตัดสินใจไว้ว่ามันมี3ประเภทนะก็คือการตัดสินใจแบบมีโครงสร้างแบบไม่มีโครงสร้างแล้วก็กึ่งโครงสร้าง
ว่า มีโครงสร้าง แบบกึ่งโครงสร้าง
นะคะแบบมีโครงสร้างเป็นยังไงนะคะก็คือเป็นสิ่งที่เราทำประจำอยู่แล้วนะคะคือถ้า ยกตัวอย่างเช่นสมมติเราปริ้นหมึกปริ้นเครื่องปริ้น ปรากฏว่าเหมือนหมึกมันจะขาดขาดนั่นหมายความว่าสงสัยหมึกหมดเติมหมึกจบถูกว่าอันเนี้ยตัดสินใจภายใต้ความแน่นอนทำประจำ
อืม
ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยหนูรู้เลย นะต่อมาการตัดสินใจแบบไม่มีโครงสร้างนะคะก็เป็นการตัดสินใจที่เราไม่ได้คาด
โครงสร้าง คาดหวัง
ไม่ใช่สิเป็นการตัดสินใจที่เราไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าเป็นการตัดสินใจแบบ
ใช่
ฉุกเฉินกระทันหัน
ฉุกเฉิน
นะคะ
กระทันหัน
แล้วก็อีกอันหนึ่ง นะคะก็คือการตัดสินใจแบบกึ่งโครงสร้างนะคะเป็นการตัดสินใจที่อยู่ระหว่างการตัดสินใจแบบมีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้างโดยส่วนใหญ่ปัญหามักนำหลักเกณฑ์และขั้นตอนการแก้ปัญหามาประยุกต์ใช้
กึ่งโครงสร้าง ว่า ว่า ไม่มีโครงสร้าง อืม
ในขณะที่ส่วนที่เหลือจะเป็นปัญหาที่ต้องอาศัยการประมวลผลการตัดสินใจของ
ที่ จะต้อง อาศัยการประเมินผลการตัดสินใจของผู้บริหาร
ผู้บริหารนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาถึงไคลแม็กซ์ของเราก็คือ Decision Support System นะคะระบบสนับสนุนการตัดสินใจนะคะ
อืม
ซึ่ง ปัจจุบันนะคะเขาก็จะเรียกว่า DSS นะคะโดย DSS เนี่ยจะเป็น ภาพรวมเลยก็คือเป็น ระบบที่จำลองการตัดสินใจให้กับผู้บริหาร ว่าถ้าคุณเมื่อกี้เราต้องมี choice ใช่ไหมเวลาตัดสินใจ แต่อันเนี้ยพอมี choice แล้วยังมี feedback ของการตัดสินใจแต่ละประเภทนั้น เช่น สมมุติว่าตัดสินใจ choice กถ้าตัดสินใจใช้กข้อดีข้อเสียมีอะไร ผลกระทบมีอะไร ข้อขอมีอะไร ข้อคอมีอะไรนึกออกไหมคือเหมือนแบบหาเหตุผลมาประกอบการตัดสินใจแต่ละอันแต่สุดท้ายแล้วใครตัดสินใจลูก
อืม แต่ละอัน ผู้บริหาร
ผู้บริหารตัดสินใจนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ Decision Support System นะคะ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของระบบสนับสนุนการตัดสินใจนะลูก มีกี่ส่วน มีกี่ส่วนคะสี่ส่วน
สี่ส่วนค่ะ
ส่วนแรกก็คือตัวฮาร์ดแวร์ใช่ไหม
ฮาร์ดแวร์
นะคะฮาร์ดแวร์ก็จะแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม 3 กลุ่มใช่ไหมกลุ่มแรกก็คืออุปกรณ์ประมวลผล
สามกลุ่ม ประมวลผล
ซึ่งก็คืออะไรคะ
ซึ่ง
คอมพิวเตอร์ใช่ไหมนะคะ
ระบบคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ อันที่2อุปกรณ์สื่อสารก็พวก
สื่อสาร ระบบเครือข่าย
สัญญาณใช่ไหมพวกอินเทอร์เน็ต ระบบอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ระบบสัญญาณเสียงหรือว่าไอ้พวกโทรศัพท์อะสัญญาณโทรศัพท์
วิดีโอ
สัญญาณ
เน็ต
อินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าพวกสัญญาณต่างๆที่ใช้เชื่อมต่อกันสายแลนระบบแลนระบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่3คืออะไร
อุปกรณ์แสดงผล
เราจะให้ผลที่ออกมาในรูปแบบไหน ออกมาจากจอทีวีเอ้ย
อืม
ออกมาในจอคอมพิวเตอร์ ออกมาจากเครื่องปริ้น ออกมาในรูปแบบ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว
อืม
หรืออะไรนะคะ อันนี้คืออะไรคะ อุปกรณ์อันที่2 คืออะไร
อุปกรณ์ อุปกรณ์สื่อสารงาน
ระบบการทำงาน ใช่ไหม มีกี่ส่วน
สามส่วน
3 ส่วนส่วนแรกก็คือฐานข้อมูลหนูเข้าใจคำว่าฐานข้อมูลไหมลูก
ฐานข้อมูล ค่ะ
เข้าใจก็คือเป็นข้อมูลทั้งหมด
เป็น ทั้งหมด
ใช่ไหมที่เก็บไว้และสามารถดึงขึ้นมาใช้ได้
ที่เก็บไว้ และสามารถดึงขึ้นมาใช้ได้
อันที่2คืออะไรลูก
อันสองคือฐานแบบ
ฐาน แบบจำลองนะคะ
จำลอง
เขาบอกว่ามีหน้าที่รวบรวมแบบจำลองทางคณิตศาสตร์และแบบจำลองในการวิเคราะห์ปัญหาที่สำคัญ
หน้าที่รวบรวม ทางคณิตศาสตร์
เพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้ โดยปกติระบบสนับสนุนการตัดสินใจจะถูกพัฒนาขึ้นตามจุดประสงค์เฉพาะ ดังนั้น ระบบสนับสนุนการตัดสินใจประกอบด้วยแบบจำลองที่ต่างกันตามวัตถุประสงค์ในการใช้งาน อันนี้พอเราฟังอย่างนี้แล้วสรุปว่า DSS เนี่ย มันเป็นซอฟต์แวร์ที่มีขายทั่วไปไหมซอฟต์แวร์สำเร็จรูปไหมใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ มันจะต้องเป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกเขียนขึ้นมาตามความต้องการของแต่ละองค์กร
ไม่ใช่ การของ แต่ละ
ใช่ไหมนะคะ องค์กรนี้เจอปัญหาเหล่านี้เหล่านี้เหล่านี้ เราก็ให้โปรแกรมเมอร์เขียนนักวิเคราะห์ระบบอะไรพวกนี้ดำเนินการจัดการ โดยที่หนูจำได้ไหมที่ครูเคยเล่าให้ฟังว่าไอ้พวกนี้นะ มันสามารถทำได้หลายอย่าง เราสามารถให้พนักงานของเราเขียนเอง โดยที่พนักงานเราเนี่ยเขียนข้อดีก็คือพนักงานจะรู้ลึกรู้จริง
อืม
แต่ข้อเสียก็คือเราจะต้องดูแลพนักงานพวกนี้
อืม
ใช่ไหมมันต้องมีคือเรื่องการดูแลมันใช้เยอะ สวัสดิการค่าตอบแทนอะไรพวกนี้ แบบที่2ก็คือถ้าโชคดีมีโปรแกรมสำเร็จรูปก็ซื้อเขามา กับอีกแบบหนึ่งให้ หน่วยงานภายนอกเข้ามาเขียนให้เรา ข้อดีก็คือ เราไม่ต้องจ้างพนักงานประจำแต่ข้อเสียก็คือเราต้องจ้างเขา มีค่า maintenance รายปีและที่สำคัญบางครั้งข้อมูลหรือว่าความลับขององค์กรอาจจะรั่วไหล
รั่วไหล
ใช่ไหมนะคะ ดังนั้น อันนี้ก็มีวิธีการการทำแบบจำลองขององค์กรเนี่ยมีหลายวิธีการนะคะ ต่อมาก็เป็นชุดระบบชุดคำสั่งนะคะคือซอฟต์แวร์ที่เราจะใช้ใช่ไหมนะคะ
เราชุดคำสั่ง ใช่
แล้วก็มีตัวอะไรคะ ต่อมาข้อ 3
อืม
ใช่ไหมอันแรกคืออะไรนะ อุปกรณ์ อันที่ 2 คือระบบทำงานอันที่ 3 คือข้อมูล
อุปกรณ์ ระบบทำงาน ข้อมูล
นะคะ ข้อมูลหรือว่า Data Data ก็คือข้อเท็จจริงใช่ไหมนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าลักษณะของข้อมูลที่ดีจะต้องมีปริมาณ เพียงพอพอเหมาะ
เพียงพอ
มีความทันสมัยอัปเดตนะคะ ถูกต้องน่าเชื่อถือนำไปใช้ได้สะดวกรวดเร็วครบถ้วน
ได้ ได้ค่ะ
มีความยืดหยุ่นสามารถนำไป
ยื่นและสามารถจะ
จัดรูปแบบเพื่อการวิเคราะห์
รูปแบบ การวิเคราะห์ได้
ได้นะคะ นี่สิ่งสำคัญเลยข้อ 4 คืออะไรลูก ตัวบุคลากรที่ใช้ระบบใช่ไหมคะ
บุคลากร
ก็จะมีผู้ใช้กับผู้สนับสนุน
หนุน
ใช่ไหมผู้สนับสนุนระบบการตัดสินใจ ผู้ใช้ก็คือผู้บริหารนั่นแหละนะคะ
หนุน
ในแต่ละระดับกับผู้สนับสนุนการตัดสินใจคือพวกที่ปรึกษาผู้จัดการฝ่ายเทคโนโลยีไอทีอะไรพวกนี้นะคะ
อ่า อ๋อมา
ที่เขาจะต้องช่วย
อืม
เผื่อระบบมีปัญหาข้อมูลไม่เพียงพออะไรเนี้ยเขาก็จะช่วยป้อนให้นะคะ คุณลักษณะของระบบการตัดสินใจที่ดี ข้อแรกเขาบอกว่าง่ายต่อการเรียนรู้และใช้งานเพราะอะไรต้องง่าย
อืม อาจมีทักษะ ทางสารสนเทศที่จำกัด
อ่ะคุณถามว่าทำไมมันต้องง่ายอะลูก เพราะว่าผู้บริหารส่วนใหญ่อายุเป็นไง
เพราะ
มากหรือน้อย
น้อย
ผู้บริหารนะ
มาก
มาก และผู้บริหารมีอายุมาก การใช้เทคโนโลยีก็ไม่ถนัด
ใช่
ใช่ไหมดังนั้นพอไม่ถนัดถ้าทำยากเขาจะใช้ไหม
ไม่
ไม่ใช้นะคะที่สองสามารถตอบโต้กับผู้ใช้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพหนูไม่ต้องคิดอะไรโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย คือแค่ส่งไลน์ถือว่าเป็นเทคโนโลยีแล้วถูกปะผู้บริหารน่ะทุกวันนี้ใช้ไหมโอ้โหถนัดเลยสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธแต่คนแก่ก็ใช้ได้ถูกปะดังนั้นไอ้ระบบพวกนี้ก็ต้องสร้างขึ้นมาให้ลักษณะใกล้เคียงกับไอ้พวกนี้แหละแอปพลิเคชันทั้งหลาย เหมือนเด็กอะเล่น YouTube เล่นเกมเล่นอะไรไม่ต้องสอนเป็นเลยใช่ป่ะนะคะ
อ่า
อันที่สามเป็นไง
มีข้อมูลและลองทำ
มีข้อมูลและแบบจำลองสำหรับสนับสนุนการตัดสินใจที่เหมาะสม และสอดคล้องกับปัญหานะคะ
ปัญหา
4จะต้องสนับสนุนการตัดสินใจแบบทุกแบบใช่ไหมทั้งแบบโครงสร้างแบบกึ่งโครงสร้างแล้วก็แบบที่มีความเสี่ยงด้วยใช่ไหมนะคะ
สนับสนุน แบบ ทุกอย่างแบบ ร่าง
แต่สุดท้ายแล้วคนตัดสินใจคือ
ผู้บริหาร
ผู้บริหารนะคะ 5 มีความยืดหยุ่นนะคะ
ไม่
แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ทันกับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกนะคะ ประเภทของการตัดสินใจมีเยอะเลยนะคะอย่าไปสนใจมันนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่ระบบเป็นระบบของเขานะคะ
ใช่
เขาบอกว่าถ้าเราจะจำแนกเนี่ย อาเธอร์เนี่ยบอกว่าเราสามารถจำแนกระบบสนับสนุนการตัดสินใจเนี่ย ตามคุณสมบัติของแต่ละระบบออกเป็นกี่ประเภท
สอง
สองประเภทก็คือระบบสนับสนุนการตัดสินใจแบบให้ความสำคัญกับข้อมูลกับแบบ
งานข้อมูล งานแต่ของการการไปจำลอง
ให้ความสำคัญกับแบบจำลอง ถ้าให้ความสำคัญกับข้อมูลเราก็ต้องมีข้อมูลมาใช่ไหมแล้วก็มาใช้ประกอบการตัดสินใจ
ใช่
แต่ ระบบสนับสนุนแบบใช้แบบจำลองก็เหมือนกันก็ต้องมีข้อมูลมา แต่เขาจะต้องมี choice ให้เรา
ช้อยให้เราเลือก
ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรอีกลูก feedback
ฟีดแบ็ก
ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเลือก choice นั้น ถูกป่ะโอเค ต่อมาความแตกต่างระหว่าง DSS กับระบบสารสนเทศอื่นนะคะ เขาบอกว่า DSS เนี่ยให้ความสำคัญกับการนำสารสนเทศไปใช้ประกอบการตัดสินใจของผู้ใช้ ไม่ใช่แค่ รวบรวมข้อมูลใช่ไหมนะคะ ก็คือเขามองถึงว่าคนเอาไปใช้ทำอะไร แล้วผลที่ตามมาจะเป็นยังไง แต่ในอย่างอื่นก็คือไม่รู้ละคุณจะเอาไปใช้ทำอะไรก็เรื่องของคุณอ่ะฉันเก็บไว้ให้แค่นั้นเอง นะคะอันที่2 DSS ถูกพัฒนาให้สามารถจัดการข้อมูลเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ ในปัญหาที่เป็นไงคะ กึ่งโครงสร้างและไม่มีโครงสร้าง ซึ่งมักจะเป็นปัญหาของผู้บริหารระดับกลางและ ระดับสูง แต่ถ้าเป็นระบบสารสนเทศในสำนักงานทั่วไปจะใช้กับพนักงานประจำวัน พนักงานออฟฟิศธรรมดานะคะ ที่ทำประจำหรือผู้บริหารระดับต้น แสดงว่า ถ้าเป็นระบบสารสนเทศทั่วไปใช้กับพนักงานกับผู้บริหารระดับต้น
งานใช่
แต่ถ้าเป็นระบบสนับสนุนการตัดสินใจใช้กลางกับสูงใช่ไหมนะคะ 3 DSS มีความยืดหยุ่นสะดวกและง่ายต่อการใช้งานนะคะ ซึ่งแตกต่างจากสารสนเทศในการปฏิบัติงานที่แค่รวบรวมจัดระเบียบ นะคะ อันที่ 4 DSS มีแนวโน้มที่ถูกพัฒนาให้เหมาะกับการใช้งาน
งาน
บนเครื่องคอมพิวเตอร์
เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล
เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้มันเลยคอมพิวเตอร์ไปแล้ว มันอาจจะพ่วงกับโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ไปแล้วนะคะ 5 ผู้ใช้มีส่วนสำคัญในการออกแบบและพัฒนาระบบสนับสนุนการตัดสินใจใช่ไหม
อะไรงาน
เพราะว่าผู้ใช้จะรู้ว่าฉันอยากได้อะไร ดังนั้นคนเขียนซอฟต์แวร์หรือนักพัฒนาระบบก็จะต้องทำให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้นะคะ
ใช่
6 การพัฒนา DSS ในปัจจุบันนิยมใช้วิธีการทดลองปฏิบัติแบบตอบโต้
โอ้
หรือทำต้นแบบเพื่อทดลองใช้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกว่าผู้ใช้จะพอใจนะคะ
งาน
อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะคะ ทีนี้การพัฒนาระบบสนับสนุนการตัดสินใจเรามีขั้นตอนในการพัฒนาหรือว่ามีขั้นตอนเรารู้ขั้นตอนแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูคนที่เกี่ยวข้อง ใครบ้างที่จะเกี่ยวข้อง ถ้าสมมติเราจะทำระบบสนับสนุนการตัดสินใจขึ้นมา อันแรกก็คือ
นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ
นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ ใช่ไหมนะคะ อันนี้ก็จะช่วย กำหนดขอบเขตของสารสนเทศนะคะ
ของ ของ
แล้วก็ขอบเขตของข้อมูลที่เราจะใช้ อันที่2ก็คือผู้ดูแลฐานข้อมูลใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นคนที่เก็บ
ผู้ดูแลระบบ
Data ใช่ไหม
ระบบ
อันที่3ผู้เชี่ยวชาญระบบเครือข่ายต้องใช้ไหม
ผู้เชี่ยวชาญระบบเครือข่าย
เพราะว่าข้อมูลที่เราใช้ไม่ได้อยู่ในองค์กรอย่างเดียวบางทีก็ต้องเอาจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะคะ
ใช่
นักเขียนโปรแกรมก็คือโปรแกรมเมอร์
เป็น
อันที่5คือใคร
ผู้ใช้
ผู้ใช้นั่นเองนะคะ หนูดูภาพหนูเข้าใจไหม
อืม
หน้า 91 ผู้ใช้คือ user ใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
เอา DBAS ก่อน DBAS ก็คือผู้ดูแลระบบใช่ไหมผู้ดูแลระบบนะคะ
ผู้ดูแล
ก็จะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร ติดต่อกับผู้ใช้นะคะ
ติดต่อ
และติดต่อกับใครอีก นักวิเคราะห์ด้วยนะคะ
นักวิเคราะห์
แล้วก็ใครที่ไปเกี่ยวข้องอีกก็คือผู้เชี่ยวชาญเครือข่าย
ผู้เชี่ยวชาญ
ก็เกี่ยวข้องกับผู้ใช้ด้วยก็เชื่อมกันอยู่นะคะ หลังจากได้ ข้อมูลทั้งหมดแล้วเชื่อมกันเรียบร้อยแล้ว นักวิเคราะห์ระบบทำไงคะ ก็ส่งข้อมูลให้กับนักเขียนโปรแกรม แล้วก็เขียนโปรแกรมออกมาผ่านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมนะคะ
เป็น อืม
อันนี้อีกแบบหนึ่งก็คือ GDSS ก็คือ Group Decision Support System นะคะ เป็นอะไร ก็คือเป็นระบบการตัดสินใจแบบกลุ่มนะคะ หนูมาดูหน้า 92 นะคะ Group Decision Support System หรือว่า GDSS เนี่ยเป็นระบบสนับสนุนการตัดสินใจที่ถูกพัฒนาเพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการตัดสินใจของกลุ่ม
อืม กลุ่ม
นะคะ การที่ระบบสนับสนุนการตัดสินใจแบบกลุ่มจะถูกนำไปใช้อย่างประสบความสำเร็จต้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบสำคัญ 3 อย่างก็คือ
อืม
อุปกรณ์ต้องเพียงพอนะคะ
อืม
อุปกรณ์เนี่ยไม่ได้มีแค่สำหรับผู้ใช้คนเดียว แต่ต้องมีสำหรับผู้ใช้ทุกคน
มี ทุกคน
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้นะคะ
ห้องอืม
มีชุดคำสั่งหรือว่าซอฟต์แวร์ใช่ไหมมีอะไรอีก
อ่า
ตัวบุคลากรที่จะมาสนับสนุนระบบเพื่อให้ผู้ใช้เกิดความสะดวก
อ่า อืมเพื่อความสะดวก
นะคะ ทีนี้สรุปแล้วเนี่ย GDSS เนี่ยช่วยอะไรได้บ้าง หน้า 93 ช่วยเตรียมพร้อมในการประชุม
อ่า
เหมือนไอ้ระบบอะไรมะSteam พวก Meet พวก Microsoft Teams
ทีม
นึกออกไหมมีอะไรอีก ระบบก็จะจัดเตรียมข้อมูลสารสนเทศที่เหมาะสมในการประชุมนะคะ
อืม สร้างบรรยากาศการ
สร้างบรรยากาศความร่วมมือของสมาชิกบางทีเนี่ยมันก็จะใช้แบบ เหมือนเวลาเราเรียนรู้ด้วยตนเองอ่ะมันจะมีอะไรให้เราคลิกให้ที่เราน่าสนใจนะคะ
สร้าง อย่าง อืม
สนับสนุนการมีส่วนร่วมและกระตุ้นความคิดของสมาชิกมีการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลัง
อืม ต่าง
ช่วยให้การประชุมบรรลุวัตถุประสงค์ใช่ไหมแล้วก็มีหลักฐานการประชุมเพราะว่าอะไรคะ
จะบรรลุมา แน่ชัด
มี1บันทึก
อืม
2มีกะสมมติเราลงคะแนนหรืออะไรพวกนี้มันก็มีข้อมูลบันทึกไว้
ข้อมูลบันทึก
นะคะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะนะคะ ดังนั้นระบบ นี้ก็มีเท่านี้นะคะ